นาธรรมา
นี่คือภาพงานขาวดำยายซ่อง
สานิทัสนะสปฏิฆา
บ้านม่วงคำตำบลนาตาล
อนิทัสนะสปฏิฆาธรรมา
นี่ได้เวลาได้ได้เวลายาคูเพิ่นขึ้นมาให้บุญให้ทานแล้ว
อนิทัสนะปฏิฆาธรรมา
สิได้ไปป่าซ่าบ้านม่วงคำตำบลนาตาลเรือเมนเนาะ
อารัมมณปัจจโยอธิปติปัจจโย
เมนอยู่บริเวณ บ้านม่วงคำตำบลนาตาล
อนัน
ลูกสาวเพิ่นได้ขี่เครื่องบินมาแต่ประเทศนอกได้ได้เวลาแล้วล่ะนี่
ปัจจโย สหชาต
ได้เวลาสิไปส่งสังขารยายซ่อง
ปัจจโย อัญญมัญญปัจจโยนิ
ยายซ่องแม่นางเจิดหรือว่าแม่นางแมว
ปัจจโย อุปนิสยปัจจโย
แม่นางแต๋วกับแม่เนาะนี่
ปุเรชาตปัจ
เขาว่าเพิ่นอายุ
ปัจฉาชาตปัจจโย
เก้าสิบแปดปีเพิ่นยายนี่อายุหลายอยู่ได้
อาเสว นาปัจจโย
ยายซ่องยายซ่องบ้านม่วงคำตำบลนาตาล
กัม อาหารปัจจโย
ตอนแรง บ่ายสี่โมงมื้อนี้ผู้ข้าเอาภาพบรรยากาศ
อินทริยปัจจโยชานะปัจจโยมัคคะปัจจโย
งานขาวดำยายซ่องบ้านม่วงคำตำบลนาตาลเอามาให้เบิ่งในมื้อนี้บรรยากาศ
สัมปยุตตปัจจโย วิปยุตตปัจจโย
งานขาวดำเพิ่นละมื้อนี้
อัตถิ
นี่แหละงานงานขาวดำเพิ่นฝรั่งก็มาได้ฝรั่ง
วิคตาปัจจโย
ฝรั่งนี่ก็ผัวนางเถิงได้ผัวนางเถิงได้
อวิคตาปัจจ โย
ผัวนางเถิงได้เพิ่นก็มาได้กับผัวเมียเพิ่นก็มาได้มื้อนี้นี่แหละบรรยากาศงานขาวดำอยู่บ้านม่วงคำตำบลนาตาลงานยายเพิ่นได้ยายยายซ่องอายุเก้าสิบแปดปีนี่แหละบรรยากาศในงานเพิ่นละนี่ผู้ข้าป๋าทองคำพระสงฆ์ก็ได้มาในงานเพิ่นในฐานะเพื่อนลูกสาวเพื่อนลูกสาวพศได้นางเจิดสมัยเรียนเนาะผู้ข้าก็ได้มางานแม่เพื่อนผู้ข้าได้งานขาวดำลาวและยายซ่องยายซ่องนี่ก็นางติ๋มได้นางติ๋มเพิ่นก็มาได้เพื่อนสมัยเรียนนางติ๋มนางติ๋มเพิ่นอยู่บ้านโคกลางเพิ่นนี่นางติ๋มอันนี้นี่แหละภาพบรรยากาศในงานขาวดำเพิ่นแล้วมื้อนี้ผู้ข้าเอาบรรยากาศงานขาวดำยายซ่องบ้านม่วงคำหรือว่าเมียทิดเสงนั่นล่ะเอิ้นทิดเสงได้ผัวเราทิดเสงไปก่อนปีกายนี่เนาะปีกายนี่อาทิดเสงลุงทิดเสงเพิ่นไปก่อนวันนี้เมียได้ไปตามหลังวันนี้นี่ภาพบรรยากาศ
อุปาทวยธรรมิโนอุปชิตวานิรุจันติ
นี่นะภาพ เสียงกับเจ้าเทศในงานได้นี่
เต ปัสสโมสุโข
ให้บุญให้ให้เพิ่นเทศให้บุญส่วนบุญกุศลเนาะก่อนสิไปป่าซ่า
อ นิจจ วัฏสังขารา อุปา
เมนบ้านม่วงคำล่ะนี่
ตวานิรุจันติเตสังอุปัสสโมสุโข
ก่อนสิไป นี่แหละบรรยากาศในงานพระเจ้าและงานขาวดำ
อ นิจจ สังขาราอุปาทวยธรรมิโน
สิยินเสียงเทศน์นี่แหละศาสนาพุทธเฮาจะมีในนี้ได้
อุปชิต
จะมีเสียงยาคูยาซามาเทศน์ให้บุญให้พรให้พรแบบนี้ล่ะนี่
วา สันติ เตสังอุปัสสโมสุโข
ก่อนสิไปป่าซ่า
สัพเพสัตตา
เมนบ้านม่วงคำตำบลนาตาลล่ะนี่
จามริงสุจ